นี่พี่น้องตำบักหุ่งที่น้องจันซื้อมาเป็นแนวไรพี่น้อง ตำใส่กุ้งสดเนาะพี่น้องเห็นแล้วแล้วก็นำได้ไหลสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องจันสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้อง กราบสวัสดี เบิร์ดทุกคนเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งลาว ทางต่างประเทศนำเนาะที่เขามารับชมเบิ่งคลิปของน้องจันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องจันนำแหน่เด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องจันเนาะ น้องจันก็กำลังเลิกงานพี่น้องเอ้ยซื้อตำบักหุ่งมากินเด้อพี่น้องมากินอยู่ห้องเนาะบรรยากาศก็อยู่ห้องคือเก่าพี่น้องหลังจากเลิกงานเนาะ น้องจันก็ซื้อกับข้าวมากิน กินคนเดียวพี่น้องเอ้ย สิมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าตำบักหุ่งสิเป็นตาแซ่บบ่ ตำกุ้งสดเนาะพี่น้องเนาะตำบักหุ่งใส่กุ้งสดพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าสิแซ่บบ่นี่พี่น้องตำบักหุ่งที่น้องจันซื้อมาเป็นแนวไรพี่น้อง ตำใส่กุ้งสดเนาะพี่น้องเห็นแล้วแล้วก็นำได้ไหลเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มี แมงลักแหล่แล้วก็แมงจีหรีดเนาะบ้านน้องจันเอิ้นเนาะนี่มาเด้อพี่น้องมากินนำน้องจันเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแล้วก็มีข้าวเหนียวนำเนาะ นี่พี่น้องแล้วก็มีแตงนำนี่ มาเลยพี่น้องกินข้าวกับน้องจันเด้อพี่น้องแซ่บๆยั่วๆมื้อนี้ตำบักหุ่งกุ้งสดพี่น้องมาเลย เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะมามามาแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ยอดบ่ไหวแล้วพี่น้องมากินนำกันเลย ลงมือเลยพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ ตำบักหุ่งพี่น้องใส่กุ้งสดอ่าพี่น้องของมักน้องจันนะนี่ ตำบักหุ่งนี่พี่น้องของมักข่อยเด้อบ่ได้กินดนนะเนาะ มาพี่น้อง มาเลยมากินนำกันเลยเนาะ ไปซิมเบิ่งพี่น้องว่าจะเป็นแนวไรเนาะ ตำบักหุ่งนี่ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บๆเลย กินนำกันเบิดซุคนเนาะพี่น้องน้องจันก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วเนาะ แมงลักแหล่เนาะ ใส่บวงบ่ถนัดพี่น้องมือโลดเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง น้องจันเนี่ย กำลังเลิกงานเนาะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเลยพี่น้องเบิดทุกคนเลยเนาะ ตำบักหุ่งกุ้งสด เราจะกินกุ้งสดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยเนาะ เพราะว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้องใส่มือ นี่ พี่น้อง กุ้งสดยั่วๆ อืม แซ่บอีหลีเนาะ บ่ได้กินโดนเลย แซ่บ แล้วก็อืม รักแร้เข้าไปเลย รักแร้นี่ผู้ใดเคยกินนะพี่น้อง มันก็สิมันๆเนาะ มันๆ ตำบักหุ่งนี่ก็ ห้าสิบบาทนี่แหละเนาะ บ่มีผักเนาะ เพิ่นเอาแต่แตงให้พี่น้อง แซ่บพี่น้อง ขนาดกินคนเดียวยังแซ่บส่ำนี้พี่น้องเอ้ย กินหลายคนสิแซ่บส่ำใดพี่น้อง ข้าวนี่ก็ห่อสิบบาทพี่น้อง กำลังร้อนๆเลยเนาะข้าวนี่ก็ดิ กินข้าว ขนาดกินผู้เดียวยังแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอพี่น้อง แซ่บกะด้อกะเดี้ย กุ้งสดเนาะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินแตงพี่น้อง ไปกินเบิดอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ตาใหญ่กว่าท้องเลยพี่น้อง กินผู้เดียวย้านจะบ่อิ่มซื้อมา ย้านจะบ่อิ่มเนาะตาใหญ่กว่าท้อง อยู่แถวไรฝนตกแหน่พี่น้อง อยู่ปทุมนี่ก็ฝนตกมื้อนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ย อยู่แถวไรฝนตกแหน่เนาะทางต่างจังหวัดต่างจังหวัดเนาะ นี่พี่น้อง หน่อยละค่ะ แซ่บหลาย กุ้งประมาณ ห้าหกตัวนี่พี่น้อง ถ้าพิเศษก็ประมาณแปดสิบบาทเนาะส้มตำ ประมาณเจ็ดแปดสิบพู้นเด้พี่น้อง พิเศษ ใส่ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง มือนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อ แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย อย่างอื่นนี่น้องจันบ่กินดิบเนาะ กินแต่กุ้งอย่างเดียวกินดิบ กุ้งสดพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แมงจีดีด แมงจีดีดแม่ไข่ ตำบักหุ่งยั่วๆพี่น้องตำบักหุ่งใส่กุ้งสดยั่วๆเด้อ ไผแหน่พี่น้องมัก มักตำบักหุ่งใส่กุ้งสดพี่น้อง น้องจันนี่มักอีหลีเนาะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย น้องจันมัก มักหลาย มันสิเข้ากันดีเด้พี่น้อง ตำบักหุ่งใส่กุ้งสดแล้วก็มีปลาหมึกแหน่แฮ่งแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ซื้ออันนี้ก็แซ่บเบิด ซื้อเขามานี่ บ้านน้องจันเอิ้นรักแร้เนาะ ตัวดำๆนี่ก็แมงจีดีดพี่น้อง มีแมงจีดีดแม่ไข่เนาะ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินนำน้องจันเด้อพี่น้อง คิดฮอดแม่เด้อพี่น้อง แม่เพิ่นมักกินกับข้าวเนาะ แมงอันนี้นี่พี่น้อง น้องจัน น้องจันคิดฮอดแม่เด้อพี่น้อง นี่เนาะ แม่ แม่น้องจันมักกินกับข้าวเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นมักกินกับข้าว เพิ่นว่าแซ่บกินกับข้าว รักแร้เนาะ เดี๋ยวถ้า ถ้าน้องจันนะ สิฝากมาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นมักกินกับข้าวพี่น้อง นี่เนาะ กินอัน กินอาหารแซ่บแซ่บแล้วก็คิดฮอดแม่คิดฮอดพ่อเนาะ กินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บพี่น้อง ทำงานเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ต้องสู้ไปเนาะ ถามว่าน้องจันคิดฮอดบ้านบ่ น้องจันก็คิดฮอด น้องจันอยากกลับบ้านบ่ น้องจันก็อยากกลับเนาะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดแหละพี่น้อง สู้ต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย แม่น้องจันสิมักหลายหลาย มัก มักแรงอีหลี มักแมงอันนี้ มากินกับข้าวพู้นเด้พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่ง เนาะพี่น้อง ซื้อมาพี่น้องย้านแต่บ่อิ่ม สุดท้ายก็กินบ่เบิดซ้ำพี่น้องเอ้ย เผอิญว่าตาใหญ่กว่าท้องมันก็ตำบักหุ่ง นี่เนาะ กินผู้เดียวบ่เบิดดอก ตอนนั้นมันหิวข้าวเนาะ เห็นแล้วก็ย้านบ่อิ่มก็เลยซื้อมาสองถุงพู้นพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดบาด ตำบักหุ่งใส่ปลาร้า มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้องใส่ปลาแหลกหั้นแหละเนาะบ้านน้องจันเอิ้นปลาแหลก แต่ว่าคนไทยเพิ่นสิเอิ้นปลาร้า แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย ตอนกินก็สิบ่ได้เว้าปานใดเด้อพี่น้อง สิบ่ได้ค่อยเว้าปานใดเด้อตอนกิน นี่พี่น้องมะเขือเทศ น้องจันสิกินให้เบิ่ง เขาว่าบำรุงผิว มาพี่น้องตำบักหุ่งยั่วๆเลย แซ่บหลายพี่น้องแซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกะล้อกะเลียเนาะ ซื้อเข้ามานี่แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ เปรี้ยวๆ เผ็ดน้อยหนึ่ง แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บ พี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องจันกะสิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องจันนำแหน่เด้อเพื่อจะ บ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องจันเนาะ สนับสนุนน้องจันโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ อย่าข้ามโฆษณาน้องจันเด้อพี่น้องเพื่อน้องจันสิมีรายได้เนาะ เพื่อสิมีรายได้ นั่นแหละพี่น้อง อย่าข้ามโฆษณาน้องจันเด้อสนับสนุนโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องจันก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ บ๊ายบาย